ปริญญาครั้งนี้ สภามหาวิทยาลัยมีมติอนุมัติให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิต รุ่นที่ ยี่สิบเก้า มหาบัณฑิตรุ่นที่ สามสิบสาม และบัณฑิตรุ่นที่ หกสิบแปด แยกเป็นแต่ละระดับดังนี้ ระดับดุษฎีบัณฑิตจำนวน สี่ร้อย ห้าสิบเก้า รูปคน ระดับมหาบัณฑิตจำนวน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูปคน และระดับบัณฑิต จำนวน สามพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปด รูปคน รวมทั้งสิ้น จำนวน สี่พันหกร้อย ยี่สิบสี่ รูปคน บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว เกล้าขอประทานอนุญาตให้คณะบดี บัณฑิต วิทยาลัยขานชื่อมหาบัณฑิต คณบดีคณะพุทธศาสตร์ คณบดี คณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ ขานชื่อบัณฑิต และผู้อำนวยการอภิธรรมโชติกะ วิทยาลัยขานชื่ออภิธรรมบัณฑิต เข้ารับประทานปริญญาบัตร จำนวน สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง รูปคน